สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำในหัวข้อการเพิ่มผู้ติดตามใน TikTok นั่นเองนะคะ วิธีนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไม่ใช้รหัสผ่านไม่ต้องห่วงด้วยนะคะ แอคเคาท์จะถูกแบนนะคะ เพราะเราก็ทดลองใช้มาแล้วนะคะ ถูกต้องตามหลักของแพลตฟอร์มแน่นอนค่ะ มั่นใจได้เลยนะ ก่อนจะมาทำก็อย่าลืมตั้ง account เป็นสาธารณะด้วยนะคะ ไม่งั้นยอดไม่ขึ้นนะ เพื่อเปิดการมองเห็นให้เรานั่นเองนะคะ คลิปของเราโพสต์ของเราขึ้นฟีดแน่นอนค่ะ ไปดูกันเลยนะ เคล็ดลับของเราวันนี้นะคะ ก็คือเว็บที่มีชื่อว่า เคมโซเชียลนั่นเองนะคะ เป็นผู้ให้ทางบริการโซเชียลได้ดีที่สุดเลยนะคะ แล้วก็มีราคาที่ถูกมากๆเลยนะคะ ไว้วางใจจากลูกค้ามากมายเลยนะคะ ใครเข้ามาใหม่แล้วนะคะ ก็สามารถกดสมัครใช้งานได้เลยนะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของรายละเอียดการสมัครใช้งานนั่นเองนะคะ มีให้ตามนี้เลยนะคะ อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานได้เลยค่ะ ใครที่มี Gmail แล้วก็ล็อกอินได้เลยนะคะ เนื่องจากเราได้ทำการทดลองใช้เว็บไซต์แล้ว เราก็จะมาเข้าสู่ระบบแนะนำให้เพื่อนๆกันเลยนะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของเว็บ เคมโซเชียลนั่นเองนะคะ ใครที่สนใจบริการนะคะ ก็คลิกลิงก์ใต้โพสต์ได้นะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะคะ อย่าแปะไว้ให้นะ เมนูแรกเลยนะคะ ที่เราจะมาแนะนำนะคะ ก็คือเมนูเติมเงินนั่นเองนะสำหรับคนที่เข้ามาลงทะเบียนแล้วนะ ในหน้านี้นะคะ ก็จะมีช่องทางการเติมเงินให้ สาม ช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตนะคะ ทุกช่องทางจะมีคำแนะนำรายละเอียดอยู่ด้านล่างเลยนะคะทำตามได้แบบไม่กี่ขั้นตอนเองนะคะ ไม่ยุ่งยากแน่นอนค่ะ ส่วนใครนะคะที่เข้ามาใช้บริการแล้วนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ครบ ห้าร้อย บาทขึ้นไปก็จะได้โบนัสจากเว็บไซต์ด้วยนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเราจะกลับมาในหัวข้อการเพิ่มผู้ติดตามใน TikTok ของเรากันเลยนะคะ ก็กดที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่ได้เลยค่ะ ในหน้านี้ก็คือเมนูคำสั่งซื้อใหม่นะคะ มีเลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะ เราจะเลือกของ TikTok นะคะ วันนี้ หมวดหมู่นะคะ แล้วก็เพิ่มผู้ติดตามนะคะ แล้วก็บริการนะคะ ก็จะมีบริการให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะคะเรทราคาก็มีแจ้งนะคะ แล้วก็อ่านได้นะคะ ว่าเราต้องการบริการไหนนะคะ เอาที่ตามที่เราต้องการเลยนะคะ วันนี้เราจะมาใช้อันแรกนะคะ ลิงก์นะคะ แล้วก็กลับไปที่หน้า TikTok ของเรา แล้วก็คัดลอกมาได้เลยค่ะ นำลิงก์มาวางนะคะ แล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการได้เลยนะคะ ก็จะมีเวลาค่าเฉลี่ยนะคะ ที่เว็บไซต์ทำการนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ประมาณ สามสิบสอง บาทต่อ สามร้อย คนก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นให้เรานะคะ แล้วก็ ทำวิธีนี้ได้นะคะ ก็กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของคำสั่งซื้อใหม่นะคะ ขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ ใครที่อยากรู้ประวัตินะคะ ก็สามารถกดที่ประวัติการสั่งซื้อได้นะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของประวัติการสั่งซื้อนั่นเองนะคะ มีเลขออเดอร์ของเรา แล้วก็ลิงก์ของเรานะคะ เราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะ ใช่โปรไฟล์ของเราหรือเปล่านะ แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆนะคะ แล้วก็สถานะแจ้งว่ารอดำเนินการนั่นเองนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ ติดขัดอะไรนะคะ อยากสอบถามแอดมินนะคะ ไม่เข้าใจอะไรนะคะ อยากติดต่อแอดมินก็ติดต่อที่ช่องทางการติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยนะคะ แท็บตรงนี้เลยนะคะ สามารถเอาเลขออเดอร์มาใส่นะคะ แจ้งปัญหา แจ้งหมวดหมู่ ใส่ข้อความ ใส่รูปภาพ หรือว่าจะแอดไลน์มุมบนตรงนี้หรือมุมขวาตรงนี้ ก็แจ้งแอดมินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับ สอง ช่องทางการติดต่อแอดมินนั่นเองนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ว่าจะใช้บริการไหนดีนะคะ บริการไหนดีที่สุดนะคะ ก็สามารถมาดูบริการทั้งหมดได้นะคะ ในหน้านี้ก็จะอธิบายคำแนะนำต่างๆให้เราเลยนะคะ มีคำสั่งซื้อขั้นต่ำขั้นสูงบริการไหนพิเศษรวดเร็วที่สุดในตอนนี้นะคะ ก็จะมีอธิบายในหน้านี้เลยนะคะ มีทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เราก็สามารถเลือกดูได้เลยนะคะ ประกอบการตัดสินใจได้เลยค่ะ ใครที่เข้ามาลงทะเบียนแล้วใช้งานแล้วนะคะ แล้วก็ถูกใจกับราคาถูกใจกับบริการนะคะ แล้วก็อยากแชร์อยากแบ่งปันนะคะ อยากหารายได้เพิ่มนะคะ ก็สามารถมากดที่แถบเมนูแนะนำเพื่อนได้นะคะ เว็บไซต์ก็จะมีการเอาลิงก์นะคะ ไปแชร์ไปแนะนำต่อนะคะ ถ้าเพื่อนเข้ามาใช้งานเข้ามาเติมเงินก็ได้ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ช่องทางนี้ก็เป็นการแนะนำเว็บไซต์ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการหารายได้ด้วยนะคะ เพียงแค่ใช้เว็บไซต์ เค เอ็ม Social นั่นเองนะ เราจะกลับไปที่หน้า TikTok ของเรากันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ผู้ติดตามของเราอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ผู้ติดตามนั่นเองนะ เราจะมาดูหน้า TikTok ของเราหนึ่งทีนะคะ ตอนนี้ยอดก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ตามที่ระบบแจ้งเลยนะคะ ว่ากำลังดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ ก็รอสักครู่นะคะ ตามคิวตามออเดอร์เลยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็จะตัดภาพไปตอนที่ระบบทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะ แล้วผู้ติดตามของเราก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ จาก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะ ตอนนี้ก็เป็น หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ นั่นเองนะคะ ก็มีคนติดตามเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เว็บไซต์ก็มีการแถมยอดให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเว็บไซต์ที่เรามาแนะนำกันวันนี้นะคะ ก็คือเว็บที่มีชื่อว่า เค เอ็ม Social นั่นเองนะคะ รับรองว่าสะดวกรวดเร็วทันใจใช้ได้แบบไม่ยุ่งยากแน่นอนค่ะ เข้ามาศึกษาบริการ เข้ามาใช้บริการ เข้ามาลงทะเบียนกันก่อนได้นะคะ เข้ามาดูบริการกันก่อนได้นะคะ มีปัญหาอะไร หรือไม่เข้าใจตรงไหนก็ติดต่อที่ช่องทางการติดต่อแอดมินได้นะคะ วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ